สวัสดีครับผม อันนี้คนอีสานบ่าวพื้นเมืองนะครับเด้อ กินก้อยดึก
นี่วะ
อยู่บ้านบ่าวสงกรานต์ครับผม ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับผม เฮ็ดจุ แจ่วจุอย่างเดียวครับบ่ก้อยหรอกครับมื้อนี้ จุนะครับเนื้อขาใหม่ๆสดๆเต้นดึบๆๆเลยครับ
ผีตื่นว่าพี่หัด
บ้า <laughs> บ้านบ่าวสงกรานต์ครับ
เฮ้ย
กับจัดเบาๆครับจักขวดน้อย ว้าวเอ้าแบบนี้ไหม
ขึ้นฮอตโปเกมอนพี่
อ๋อนี่ครับบ่าวสงกรานต์อยู่บ้านบ่าวสงกรานต์
กับปิกาจู ดูมันใหญ่ เราก็ใหญ่ตามวะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ซอยเพิ่นแหน่เพชร
เดี๋ยวตีตายแล้วทีเนี้ย น่ะดูมันหงางเนอะ ไม่สำรวมเลย ใส่ผ้าอ้อมเลย
มีแต่อ้าให้อย่างเดียว <laughs> อ๋อโทรมาอีกแล้วพี่ นะครับ มาเด้อครับเด้อกินก้อยเด้อโอ้จุเด้อจุเด้อครับผม
เข้ามาเข้ามา
โทรศัพท์เข้าไปข้ามา ข้ามาไหม ให้พ่อเจ้า เอา เดี๋ยวเสร็จละ
แล้วเป็นล้วนๆ
เดี๋ยวอย่าฟังมากิน ลงก่อน
เจ้าของเหรอ ผู้ใดบอกยันผู้ใดรู้มากนะผู้ได้
เนี่ย นี่มันนะครับ <laughs> ลูกสาวผมเลย
ต้องร้องเพลง
เดี๋ยวยับออกก่อน ก้อยเด้อครับผม
แล้ว
มาเด้อครับเด้อ ซื้อมาจากเขียงขาใหม่ๆสดๆเลยครับ
หนาว
กิน นี่
เย็นว่าเธออยู่
เดี๋ยวลงไปไหม
นี่เหนียวเย็นนะ เหนียวพยายาม ร่างกายเปลี่ยนเป็นตัวแต่เตานี่ภูเขา
มาเบียร์มา
มาสองตัวเอิ้นหมาหน่อยนอนน้ำ
เครื่องในเด็บหลายเป็นไงครับ
โอ้ยเฮ็ดไปกิน ว่าเขาให้นอนก่อน
คันแทนาครับผม
นี่ของเมียผู้เดียว
แม่นบ่ เอาเบียร์จัดกัด โอ้ยเดี๋ยว
เป็นห้องเจ้าของ ใช่ไรมัน
แฟลชเขาก็บอกกับบาทนึง
เอา
ลืมเปิดแฟลชครับว่าพอเห็นหุงอยู่แล้วนะครับเนาะ
อยาก
เราจะเปิดแฟลชครับ
ห่มผ้านะ
สดดีครับผม เนื้อดีๆขี้มาใส่ครับผมนี่ครับ
10 ชั่วโมง
ถ้าอย่าใส่หลายเด้อเพี้ยนเหม็น <laughs> กี่ก็ได้ ไก่
นี่หรอ
ยังเห็นสัดๆครับผม
น้ำหนักของ
ครับมี พริก
ว่าซ่าอย่าง
ขั่วข้าวคั่วผงชูรส น้ำปลาเท่านั้นแหละครับกับบีสำเร็จนี่บี คือเราสิมักขมเราเอาบีสำเร็จใส่ก็อีกก็ได้ครับแต่ผู้ผมมักเพียสุดๆ
เนี่ยให้กินได้ กินเลย
ปาดจาก
อะไร
มาจากพ่วงก่อน ต้องซิมรสชาติก่อนครับผม
กินได้
เดี๋ยวเขาว่าเอาขี้มาใส่
ไม่ลองจะต้องเลือกมา
ลืมเปิดแฟลชครับขอโทษหลายๆแต่ว่าก็เห็น
ว่าอยู่ว่าตีแรงแรงว่ามีสาวลงไปหาลง
ในการนี้แล้ว มีเสียงแทรกซ้อนนะครับเด้อเพิ่นคุยโทรศัพท์อยู่บ่าวสงกรานต์
เสียงเสียงสัตว์ ลืมใส่ผงชูรส
บ่ คือสิมัก ก้อยร้อยเลือดก็เลยครับเพิ่นให้มา4ถุงครับผม แต่ที่ผม เลือดนี่ว่าจะเฮ็ด ใส่มาม่าไหมครับต้ม เฮ็ดน้ำตก ได้การเลยเด้น้ำเข้มข้นดีเด้ แล้วกัน
เอาอย่างว่า
ซื้อเลือด
กินได้มันหนัก
น้ำลายแตกแล้วครับ
ครับ
มาเด้อครับเด้อกินก้อยจุเนื้อเด้อครับผมเป็นก้อยดอก คึดอยาก เดี๋ยวแซ่บหลาย ผงนัวลงก่อนครับ
ใส่หลายแซ่บหลายดอก
อืม อืม ไม่ดี
กินเบิด
ได้แต่ ลาบสุกก็ได้มื้ออื่น โอ้ลงมาแล้วครับโดดลงมาแล้ว แต่ว่าสดอีหลีครับโดดลงมาเลย
เดี๋ยวมันตายอยู่
ครับ
อยู่ได้ค่าได้วะแล้ว
บ่าวเบียร์ครับ ร้าน
กินอยู่
บ่าวสงกรานต์ครับผม
นี่เหรอ
รูปหล่อเด้ โอ้บ่หนาวบ่ครับคือบ่ใส่เสื้อ <laughs> มีใส่จักถุงหนึ่ง
นี่บ่
บิดดีครับผม ใส่ไปเลย
หอดเลย
เพราะว่าก็จะปรุงกัน
ใช่หรอ
มาจักหน่อยแล้ว นะครับ
แหละให้ไปเห็นตัวเอง
เบิ่งคนกำลังมีความรักครับผมเบิ่งแหน่นี่ เด้ๆไอ้เฟียด
นี่หรอ
ขนาด <laughs> ก็อยู่ตีหนึ่งแล้วครับผมนี่แหละครับกินจุเด็ก
ย่านไม่เกินเฮาบ่ลองบ่เพี้ยน
หึ
เอามากวางโซ่นะ โหตั้งกินขางเอากินนะ ยังดอกหอบก็เหนื่อย
เดี๋ยวคนก่อนครับ
โอ้ยหนาวเกิน
หนาวเสร็จแล้วมันเริ่มร้อน
บ่ ก็คือเย็นแท้ซั้นนะ <laughs> หนาวหนาวครับช่วงนี้
แม่นอนแล้ว
มาไหมครับมาไหม
จ้ะ
บ่าวสงกรานต์
ยังอีกบ่สิ้น บ่มีบักซอยอีกเด้บ้านผมมีตองแลงกับเล็บแมว แล้วก็ผีเฟื่อน โอ้เด็ด
อ่อนวอนเหรอครับ
กูพานไป
โอ้ลูกสาวมันอ่อนวอนเนาะ
ว่าแต่ไอ้บัดเดียวเนาะ ไก่เขาตายอยู่ห้าตัวเวลาค่ะ อืมจ้ะจ้ะเอ้า อืมเอามา
พอแล้วเดี๋ยวไปกัด เดี๋ยวไปเคี้ยวมัน
ไม่กินแค่
มันขมแล้ว ไปใส่ก้อยเออมันบ่เบิดเด้อ
จ้ะ อืม ไว้มันก็ได้ อืมทางไหนเธอ จะขึ้นเครื่องแล้วมันวันเนี่ย ปาด เอามือหมุนอยู่บ่จ้ะ
บ่จิ้มเลยแม่นบ่
มือหมุน
เอาเบียร์
คือเล็กไหม
เป่า
บ่
ไหมครับไม่ ยาวซะก่อน
ยกซดเลยมัน
เอานึกว่ามือหมุนเขาอันน่ะเขาเอิ้นกุญแจนะ
ยกสดเลยครับ
เอา
เพียด
นี่ต้องหายเนาะ
กินดีมัน
จะมีเสียง แทรกซ้อนหน่อยครับผม กำลัง <laughs> เซี่ยวได้เซี่ยวเล่นได้อยู่บ่ไม่เซี่ยว
จ้า
<laughs> พอดีกำลังถ่ายคลิปอยู่ <coughs> กำลังถ่ายคลิปอยู่ <laughs> จ้า ฮะ อ๋อคุยก่อนก็ได้ครับผมบ่เป็นหยัง
อืม ว่าเลิก จ้าเอสเปิดแนวนี้แนวนั้นแนวนั้นแนวนี้ จังน้อยก็เฮ็ดตรงแน่นอนบ้านดอก
ว้าวซอยไปเรื่อย
อัน
สดๆครับผมใหม่ๆสดๆเพิ่งไปซื้อเมื่อกี้นี่ครับกำลังขาหอยขาข้าโค้งอยู่ครับผม บ่ไกลจากบ้านครับเขียงเนี่ยที่มันขากินอยู่นี่ ขาอั่นใส่ตลาดตอนกลางคืนไหมครับหลังเที่ยงคืนไปนะครับ อืม
ได้ให้อีกรอบแล้วเนี่ยโอ้ย ต้องเอาไว้มีอยู่แล้ว อยู่ได้ก็พอ เป็นเครื่องเราแล้วซะทำเลยแล้ว
ขมมากๆเลยครับ ขมดีขนาด
งานเดาเลย มีดมันนี่ก็ได้เนาะ
มันก็น่าเสียดแม่นอยู่ว่ะ ต้องมึงอยู่ว่ะ โอ้บอกเมียกูให้อย่างเดียว
ทำแล้วธรรมดาละเพื่อนมีพบต้องมีจาก แล้วก็ วันพรุ่งหน้าค่อยกลับมาเจอกันใหม่ เราก็ใช้ชีวิตตามเราสเต็ปเรา หาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับ
หมอน
เข้ากันเป็นหยังครับผม
ทำทดลองแจ็คบอก
โอ้โหมันเอาลงมายังเบิดทุกบอกบ้านนี่
ทดลองผู้บอกกันนะอย่า ต้องการกัน
การแห้งอีหลีในการอีหลี
หามเฮ็ดเล่นเด้อ ของมันนี่ ห้ามลอกเลียนแบบพร้อม
เอาไปส่งเขาเจ้าเลย
อื่นก็ส่งออเดอร์แล้ว
ได้บ่หลาน ลองยิงวงบ่
บ่เป็นเลย
หึ
กินเดี๋ยวครับซิมแซ่บหลายสด
ได้บ่มันมาบอกเลยว่าแม่นบ่ เดี๋ยว
ค่าต่ำ
นี่สองบอกเพื่อน
69 69โอ้ยนี่บอกกัน
192
ครับ
มันเมียปิ่นแล้ว 10 ชั่วโมง
ในการเบิ่งแบบ
โอ้งามเกินเฮามักดีว่ะ
อัน ฉันจะเข้มนิดนึงเพื่ออ้นเบียร์
แม่นบ่
คือไม่เอานี่ลงไหม
ลงจักหน่อย บอกมันขมแล้ว
บ่
เอาไหนลง
โอ้ยเฮ็ดคนเกี่ยวจูเป็น
แซ่บแล้วนัวแต่ว่า
ครับ
นิดนึง
ไม่กล้าปรุง ว่าอะไรมาเดี๋ยว
ครับจะไปส่งลูกค้าผู้อื่นครับผม ปืนอารมณ์ครับไม่เป็นปืนแนวอื่น
อ๋อ เขาลงวัดบ่ได้บ่พี่อาด
ได้ มาแล้วครับบ่าวสงกรานต์บ่ไปได้ไปไสครับผม
มันเดิมจ้ะ
ทีมงานบ่าวไทบ้านเหมือนเดิมเด้เด้
เด้เด้ครับ
เดี๋ยวขอเด้เด้ครูเลยครับด้วยกันละได้การแล้ว
อะไรวะเฮีย
เดี๋ยวครับ
โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เอาพี่ย่างไปพุ่นดำ
เพิ่นสิเด้เด้ครูครับผมแหละมันยาวกับมาไกลกันละ อ่อนว่อนอยู่นี่เพิ่นอยาก ซิม จุเนื้อนำ
เดี๋ยว มี
เฮ็ดหยัง กับลูกสาวเลยพี่อันมันขี้ดื้อบ่
จ้ะ จ้ะ ผมเตะมันอยู่ เนี่ยทำไรจ้ะ ทำงูเพี้ยน
มาเข้ามาเดี๋ยวสิได้ครูแล้วผมสิ เดี๋ยวจบคลิปแล้ว
เอาละให้
กับจุดึก จุ
อ่ะ
กับบ้านบ่าวสงกรานต์ครับผม
ถ้าแล้วอยู่ครับ มาเฮ็ดตัวกินด้วยครับ
ครับเจียวเพีย
บ่ดีมันลมบ่แรงอันสึนามิเขาครับพุ่น
เพี้ยนจุแมวเดี๋ยวชนกันเพี้ยน นี่
เอาจุส้นกันนะ
นี่เพี้ยน
บ่
แต่เบียร์แต่ย่ำกินเหล้ายังชนกันเนาะ
บ่
คือเป็นเด็กชนบ่
เอาหัวโดนแสบเนาะ
ชนบทครับ <laughs> เด็กชน โอ้คือเป็นจริงๆเนาะขากล่องมาที่นี่เดี๋ยวครับเดี๋ยว นี่กระจูมาแล้ว
หนาว
ขอเดี๋ยวครูคุณครับ
เอาแค่ เอาจ้ะ เอาละ เด้เด
เด้
้
ครับผม กินจูเด็กนี่ครับ
ปล่อยเดาบ่จากมาว่าก่อนเนาะ
มวนๆครับผม จูเด็กแซ่บๆแซ่บหลายอีหลี ซิมเยอะคำคนเด้อ
แต่ให้ กินบ่ดีไม่อยากเลยว่ะ
บ่าวปุ๋ยไม่ใส่นอบาทที่นี่มา กินจูเด็กครับ
พวกปลาโลกตับครับ
เหนื่อย
จักมาทางไหนบ่ครับ
ครับบ่าวปุ๋ยมาแล้วข้างหลัง
เหนื่อยนะ
ครับ
ว่าไหม
ย่างแล้วครับได้ไงครับ
อย่างนี้ ลิ้นเลยไหม
แซ่บ ยกเลย
เอาอะไรครับ
ดำเลย
ได้แรกไปครับ
คือไม่เลยนี่
มาจาก อุดรธานี เดี๋ยวสินค้า เนี่ยสินค้าเอาไปเอาปืน
ไม่ได้จมอ่ะ
ครับ เด็กๆ ครูเปิดจบไปแล้วครับ เนาะ ขอบคุณหลายนะครับเด้อ ติดตามช่องคนอีสานบ้านพื้นเมืองครับ กับทีมงาน กับบ่าวเด็กๆ ครับผม
ครับผม
กับบ่าวปุ๋ยกำลังมา
ขี้ตา
อุ้ย อุ้ย ลงไปไหม
เขียน
อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ
อยู่ดีบ่มีแฮง
อยู่ดีๆ เด้อครับเด้อ อยู่ดีมีแฮงทุกคนแหละครับผม กินจุ๊เดิกแซ่บอีหลีครับผม แซ่บหลาย ขอบคุณครับ